ข่ากันนะอุ๊ย เหมือนจะเป็นนะเนี่ย
เยอะๆไม่พอ
มีไหนก็ เฮ้ยไงตอนนี้เป็นไง
พี่แสบ พี่แสบมังคุดให้เด็กๆสักถุงไหม
เดี๋ยววันนี้จะไปเอาข่าตะไคร้ที่บ้านเพื่อนนะครับผม เพราะว่าลง Facebook ไปว่าเออใครเจอแหล่งขายข่ากับตะไคร้ที่ไหนบ้างให้ติดต่อมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนก็บอกเฮ้ยที่บ้านมีจะเอาไปทำอะไรเราบอกว่าจะเอาไปบริจาคเพื่อนก็บอกเฮ้ยที่บ้านมีมีตะไคร้กับมะกรูด เราก็เลยเฮ้ยโอเค ถ้าอย่างนั้นจะขอซื้อแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเขาจัดการให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะร่วมบริจาคด้วยเราก็ให้เราออกค่าน้ำมันแล้วขับรถไปรับไปเอาเราก็บอกโอเคนะวันนี้เราก็เลยจะไปเอาใบมะกรูดกับตะไคร้นะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับผม แต่ว่า เอ่อเดี๋ยวจะไปขุดข่า เพราะว่าเพื่อนบอกว่ามี ญาติญาติให้ข่าไปด้วย เพื่อเอาไปแจกนะครับผม แต่ว่าต้องไปขุดเอง เดี๋ยวเราจะไปขุดข่ากันนะครับผม พอจะมาขุดฝนก็ตกซะงั้น เดี๋ยวรอฝนหยุดตกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปขุดข่ากันดีกว่า ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดู เอ่อ ขุดข่ากันนะอุ๊ย <laughs> ลื่นเฉยดูสภาพน้ำดิ มัน มันเป็นดินแบบนี้ โอ้โห เอาเสร็จแล้วเหรอ
ไปไหม
พอก็ได้ ได้หมด
เอาอีกไหม เยอะ ไม่ถ้าแสบใช้หมดอะเอาไปเลย
ก่อนนี้ก็พอแล้วมั้ง
ทุกอย่างจะต้องมาเอาเอง
<laughs>
เป็นวิธีการขุดนะคะ
เหมือนจะเป็นนะเนี่ย
เป็น
ไม่เป็น
ต้องขุดรอบนอกก่อนค่ะวนวนไปรอบๆค่ะ เดี๋ยวไปโดนหัวมัน
ขั้นตอนต่อไปก็จะมาล้าง ล้างข่ากันนะครับ อันนี้รางใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหนื่อยมาก <laughs> ที่ทีมงานคุณภาพ
ไปเยอะๆไม่พอ
<laughs>
มีไหนก็ เยอะไม่ถ้าแสบใช้หมดอะเอาเลยไม่ถ้าแสบใช้หมดอะเอาเลย
เฮ้ยไงตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้
พอแล้วจ้า
พอแล้ว
<laughs> ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมแพ็คนะครับ
เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดสี่โอเค
ว้าวเจ็ด นี่ทีมงานคุณภาพนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ถ้าไม่มีนี่คือแย่บอกเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับน้องเหมียวกันนะครับ เพราะเดี๋ยวว่าเราจะไปแจกสมุนไพรที่ชลบุรีกันนะครับ นี่น้องเหมียวน้องเหมียวมาแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้มะนาวไม่มีนะครับ ก็เลยมาซื้อมังคุดแทน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูมะนาวอีกทีนึงว่าจะมีหรือเปล่าครับ ปกติเขาขายอยู่ห้าโลร้อยนะ ก็จะให้เขาแยกเอาเป็นถุงละโลเพื่อจะได้แจกได้เยอะๆหน่อย อันนี้เส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรนะเหมียว
เออ
เอ่อ
เส้น
เส้น
ถนนรังสิตเหรอถนนรังสิตนคร
คลองปะเส้นคลองเรียบคลองเนาะ
เออเออเรียบคลอง
ตรงเนี้ยเส้นเรียบคลองไปทาง
ฝั่งฝั่งเดียวกับเอ่อฟิวเจอร์ค่ะเลยฟิวเจอร์มานิดหน่อย
เออทางไปนครนายก
ใช่ใช่ใช่ทางไปนครนายก
ใช่ ตรงนี้ก็คือจะมีรถที่ขาย
ผลไม้เยอะมาก
ผลไม้เยอะมาก แล้วเราก็มาซื้อมังคุดกันนะครับผม แล้วเขาก็แถมมาให้ห้ากิโล
ใช่ ใช่พี่อ้วนขายใจดีมาก
พอเขารู้ ใช่ พอเขารู้ว่าเราจะเอาไปแจกก็แถมมาให้ห้ากิโล น่ารักมากเลย ใครจะมาก็มาซื้อได้นะครับ จะเป็นน้อง น่าจะเป็นรถคันสุดท้ายนะครับ ตรงต้นเสา คันสุดท้ายอ่ะ จะเป็นน้องผู้ชายสองคนขายอยู่นะครับผม เผื่อใครสนใจมาขายมาเออเผื่อใครสนใจมาซื้อได้นะครับ ห้ากิโลหนึ่งร้อยบาทเอง
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชลบุรีเลยดีกว่า
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราได้มะนาวมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังได้หอมแดงมาด้วย แต่ก็แพงกว่าที่ตอนแรกตั้งใจจะซื้อไว้นะครับ ก็เลยเอามาใส่เพิ่ม เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ใส่ไปกี่ลูกแล้วเนี่ย สอง สาม โอเค มหกรรมการแพ็คสินค้า <laughs> แต่ของเราก็ยังน้อย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปแพ็คของก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปแจกกันที่ไหน แล้วเดี๋ยวค่อยตามไปดูกันนะครับ
พี่แสบ พี่แสบมังคุดให้เด็กๆให้ถุงละ ดูให้น้องๆ